เอาหันหลังมาเดี๋ยวเคาะหลังให้ เนาะ งูเห่าดำ งูจงอางพญานาคแดง พญานาคเจ็ดหัวด้วยเจ้ากรรมนายเวรทั้งหมดเลย ไปทำสัก300ก็ได้พี่นะชำระหนี้สงฆ์อย่างเดียวเนาะวัดไหนก็ได้ใกล้ๆบ้านเราเนาะ มา หลัง4จุดเลย เคลื่อน เส้นขาดที่เข่านะ หัวใจก็โตนะ อย่างอื่นก็ไม่มีอะไร เจ็บทั้งตัวแล้วยกเครื่องใหม่แล้ว เอาพลังจิตเข้าไปแล้วเดินดูที่พี่ นี่เป็นไง ลงไหม0 ถึง 100ลงยัง จ้ะ90แล้วดีแล้ว เอาพี่ไปรับไปนะ จ้ะจ้ะ
ตรงเนี้ยเจ็บมาเป็นปี
เอาได้ เอาหันหลังนะพี่นะ
ทั้งตัวเลยอะ
เดินก้มหน่อยนะเดี๋ยวเคาะให้นะ
เดินคล่องขึ้นเลย
ไปทำเหมือนเดิมนั่นน่ะทำเหมือนกับแฟนพี่เขาเลย นั่นน่ะพี่ใบเดียวกันใช้ได้2คนเลย ทำคนละ300 300นะ
ค่ะ
เดี๋ยวเคาะให้นะ เป็นมากี่ปีแล้วล่ะนะ
พักแล้วค่ะ
ฮะ
มาเป็นพักเป็นปีแล้วค่ะ
โอเค มีอะไรแล้วนะ ลองเดินดูนะพี่นะ อ่ะเดินดูท้องหน่อยท้องหน่อยถึงหรือเปล่า โอเคเดินแล้ว
แขนที่ปวด
ปวดตรงนี้
จ้ะ ลองยกดูโล่งไหมพี่ อ่ะมาเคาะตรงไหนปวดตรงไหน
ตรงเนี้ยค่ะจะเป็นปีแล้ว
อ่ะมา
หนูงอไม่ค่อยได้
อ่ะลองเดินมาที่โล่งไหม0 ถึง 100ลงกี่เปอร์เซ็นต์เนี่ย
90 80 90
จ้ะ ดีนะอ่ะคนนี้ใครคุณแม่
อันนี้พี่สาว
มาเคาะให้หันหลังมาหันหลังมา หน้าเหมือนกันเลยอ่ะ
พี่สาว
พี่ถามไปเดี๋ยวเคาะให้ เป็นไรเนี่ยยังไม่บอกเลย เออเอา เออไปทำเหมือนกันเลยนะทำเหมือนคุณลูกคุณ สามีคุณลูกนะให้ไปทำเหมือนกันนะคนละ300 300วัดไหนก็ได้นะ อ่ะลองเดินดูที่โล่งไหม เอาผมท้องหน่อยท้องถึงไหมเนี่ย ถึงยัง อ้าวเดินดู เป็นไง
ติดขัดตรงไหนบอก
เออ
ดีไหม
ไม่มีแล้วนะหันหลังสัมภาษณ์หน่อยโล่งยัง
โล่งแล้วค่ะ
0 ถึง 100กี่เปอร์เซ็นต์แล้วดีขึ้น
90%ค่ะ
เออโชคดีนะเดี๋ยวหลังมาเที่ยวกันใหม่นะสวัสดี